ยอ ยอ เอา เอาแม่ละแหลม แหลม เอา เอา โอ้ย จับจิหล่อก็จับบ่ถืกโอ้ย
มันบ่เห็น
พูนไปละ เอาบาดนี้ เอา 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 จิหล่อตัวเดียว 10 คนก็จับบ่ได้ โอ้ย เอาแม่ เอาแม่ เอา เอา เอื้อยว่าเปิดหมอลำโลดนะ เปิดจิหล่อมันบ่มาดอก อยู่นำเวทีหมอลำมันคือหลายตายมันแท้ซะนะ มันได้หรือบ่ได้เดี๋ยวนี้ ได้หรือบ่ได้เดี๋ยวนี้
หัวขาดเด้อมึง โอ้ย หัวไอ้กูข้างหลังพูน สองที่ล่ะ
ไฟก็บ่เปิด โอ้ย ไฟพอยิ้มฮีนี่สิเห็นอีหยังเนาะบาดนี่
ได้แล้วบ่
มาเป็นซาวพุ้นเด้อนี่ คนนี่ ติว่าจิหล่อเฮาแต่ได้ 10 โต
พูด
เอาแม่แหลม โว้ว โว้ว